สวัสดีครับ กลับมาเจอกัน เกือบทุกวันนะครับ หลังตลาดหุ้นปิด วันนี้เซ็ตก็ยังปิดเขียวนะครับ หลายคนก็สบายใจ ก็ครับดีครับ ปิดเขียว ยังไงก็ดีกว่าปิดแดง แต่เอาจริงๆก็คือเราก็ดูเป็นตัวๆอยู่แล้วนะ เซตเป็นเหมือนค่าเฉลี่ยหรือเปล่านะ มันก็จะมีตัวที่ขึ้นนะครับ บางตัวก็ลง แต่เราก็จะเลือกตัวที่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะครับ พอดีวันนี้ มีเพื่อนๆดูจากคลิปก่อนๆเนาะ แล้วก็ เป็นแบบสายที่แบบชอบซื้อหุ้นปันผล ก็เลยจะให้ช่วยดูหน่อยว่า ตอนนี้เนี่ยหุ้นปันผล สุขภาพของหุ้นปันผลแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เลย วันนี้ก็เลยพยายามดูมานะครับว่า 7 อันดับนะครับ 7 อันดับหุ้นปันผลต่อเนื่อง ปันผลดีนะครับ ปันผลสูงเลยต่อเนื่อง 5 ปีที่ผ่านมา มีใครกันบ้างนะครับ ก็ 7% ขึ้นนะครับ 7% ขึ้นไปนะครับ เริ่มเลยนะครับ LH นะครับ สุขภาพเป็นยังไง LH นี่เคยพูดไปแล้วเนาะ LH โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน LH เนี่ยเขา ครั้งที่แล้วก็บอกแล้วเนาะว่าเขามีสัญญาณขึ้นแล้วแหละ จะขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอเขาไม่ทำ New Low เราก็ยังไม่ได้เข้านะครับ แล้วแต่วิธีเลยครับว่าใครๆเพื่อนๆบางคนเขา ดูแท่งเทียนเป็นเขาก็จะใส่ตรงนี้แล้วก็กระโดดเอาเข้าไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่วิธีแต่ว่าวิธีของผมเนี่ยจะทำให้เขาทำ New Low ก่อนส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ค่อยเข้าเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราจะต้อง stop loss ตรงไหน แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย มีสัญญาณ confirm กันขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งจะบอกว่าระดับหนึ่งไม่ 100% ก็จากวันที่ดูไปเขาก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับ แล้วก็แต่เขามีสัญญาณขึ้นมาแล้วแหละ ก็รับก็ถ้ารับผมก็คาดว่าผมจะรับอยู่แถวๆนี้ 5.05 5.0 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ น่าจะคัดอยู่แถวๆนี้นะ 4.84 แถวๆนี้นะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวก็รอดูไปว่าเขาจะลงมาไหม แต่ถ้าเขาไม่ลงมาก็อย่าไปไล่นะครับ ก็พูดยาก บางคนก็แบบ ถ้ามันเลยจุดนี้ไปเขาก็กระโดดใส่แล้วก็เผื่อเกาะรถขึ้นไปเลยก็มีนะครับ แล้วแต่วิธีเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่วิธีที่ผมถนัดนะครับ เอาวิธีที่เราถนัดดีกว่าเนาะ อย่างที่บอกครับเราไม่ได้เลือกต้องเล่นทุกตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพื่อนๆพี่ๆถามมานะครับ โอ้โห ถ้าเล่นทุกตัวเราต้องแบบ เหมือนใช้บอทแล้วเนาะ ใช้บอทเล่นทิ้งเป็นร้อยๆตัวนะครับ ไม่งั้นเราตายเลยครับ มานั่งดูก็ ดูไหวครับ อันนี้ TISCO โอ้โห TISCO นี่พูดประจำเลยนะครับ ก็ ยังอยู่ในแผนอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในแผน วันนี้ปิดไปเท่าไหร่อ่ะ ปิดไปอยู่ที่ราคา 93.25 นะครับ ก็โอเคครับ ก็ยังถ้านับจากเมื่อวานก็ถือว่ายังขึ้นอยู่นะครับ เขายังไม่ถึงเป้าเรา เราก็ดึง stop loss ตามขึ้นไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ TISCO สบายๆครับ ยิ่งถ้าใครทาน เขาเรียกอะไรอะ รอกินปันผล จะใช้คำว่าทานเลยเนาะ ถ้าใครรอกินปันผลก็ รอดูครับ รอดูไปก่อนเนาะ ยังไม่ค่อยมีอะไร ผมไม่ค่อยกลัวอะไร ผมกลัวแบบ จะโดดยิงกันตูมตามขึ้นมานี่ก็ สยองเหมือนกันนะครับ แต่เรามี stop loss ไม่เป็นไรครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ตัวต่อไปครับ PSH นะครับ พวกนี้คือ 7% ขึ้นหมดแล้วนะครับ 7 กว่าเกือบ 8 อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสัญญาณแล้วแต่ว่า ตัวนี้ไม่ได้มาดูแต่แรกนะครับ ก็เลย พลาดไปนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าไล่ มีโอกาสไล่ตั้งแต่แรกอ่ะ น่าจะได้ไปแล้วนะ ตรงนี้นะครับ พอดีผมไม่ค่อยมา นั่งดูเท่าไหร่ว่าหุ้นตัวไหนปันผลไม่ปันผลอะไร เพราะว่า ผมไม่ใช่สายถือยาวถือกินปันผลอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆวิธีดูมันก็ดูมันเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน ถ้าไล่ดูนะครับ ถ้ามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเขียวไปเงี้ย เห็นไหมเขาจะทิ้งตัวลงมา 1.1111 เขาเรียกอะไรครับ 1 ช่วงครับ แล้วก็ถ้าเขาจะขึ้นเขาก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ย ถ้าเรา โอเค ถ้าเราวางแถวๆนี้เนาะ แถวๆกล่อง เราก็จะมีการ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ cut loss สิเนาะ ตรงนี้ต้องเป็น cut loss cut loss ตรงนี้เนาะ ที่เหลือก็ ปล่อยไปเลยครับ ดูทรงแล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นแนวต้านนิดหน่อยครับ บางคนแบบ โห 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาก็พอแล้วครับ ก็ขายได้นะครับ ตรงนี้ขายได้ก่อนนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าจะชนแล้วจะลงมาก่อนหรือเปล่าแล้วขึ้นต่อ หรือว่าจะขึ้นไปเลย หรือว่ายังไงครับ ตรงนี้เขาจะเป็นจุดหักเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบเรานี่ก็ เยอะแล้วนะ 11% อะไรเงี้ยครับ ก็พอไหมนะครับ ของแต่ละคน ถ้าไม่พอก็วัดไปเลยครับ พูดเหมือนกันทุกคลิปครับ คือไม่ต่างกันนะครับ เราเล่นหุ้นดูกราฟครับ เราอย่าไปยากกับมันเยอะครับ มันยิงมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ ใจเราครับ พอไหม พอหรือเปล่า กล้าที่จะ คัดลอสไหมนะครับ เพราะถ้าไม่กล้าบางครั้งเนี่ย ถ้าเรากะผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันดอยยาวเลยครับ ดอยยาวเลยนะครับ แต่ถ้าเรากะถูกเนี่ย อย่างน้อยเราก็ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เราเข้าในจังหวะที่มัน time frame ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เวลาเรากินเราจะได้กินคำใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ต้องมานั่งดูกันแบบทุก 15 นาทีอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไหวเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น LALIN นะครับ LALIN LALIN นะครับ LALIN นะครับ โอเคครับ LALIN LALIN สักครู่นะครับผม ผมขอไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ LALIN เข้าช่วงนะครับ ถ้าดูใน time frame week เนี่ยครับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มี สัญญาณอะไรชัดเจนนะครับ ว่า เขาจะ ยังไง แต่ตรงเนี้ยน่าจะขึ้นเล็กๆก่อนหนึ่งรอบนะครับ ถ้าจะเข้าตรงไหนก่อน ถ้าสมมุติว่าเราว่าคิดว่าเขาจะขึ้นแล้วนะครับ เราน่าจะเข้าแถวๆนี้ แถวๆนี้ครับ 6.0 6.00 6.05 อยู่แถวๆนี้ครับ ลองดูนะครับว่าเรา จะเอาตรงไหน นะครับ เราก็วางไว้โดยประมาณแถวๆนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าใครจะเข้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่า อันนี้ความเห็นผมนะ ไม่ได้แนะนำให้ใครทำตาม <laughs> พูดบ่อยนะครับ แต่ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามอะไรก็แล้วแต่เลยครับ เป็นสิทธิ์ของเราอะเนาะว่าเราจะทำยังไงเงินเรา ผมก็จะคงจะรอให้เขาขึ้นไปก่อน แล้วก็ลงมากระทบตรงนี้แล้ว ถ้าเป็นการขึ้นไปอีกครั้ง ก็น่าจะปล่อยได้ยาวระดับหนึ่งครับ แต่ว่า ถ้าเขายังไม่ลงมาก็อย่าไปไล่นะครับ ไม่แนะนำ ยกเว้นว่าสมมติว่าคนเข้าตรงนี้เลยอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมครับ เขาเรียกอะไรครับ cut loss เนาะ จะได้นอนหลับได้ ไม่ต้องตื่นมาผวาทั้ง ทุกเช้าทุกเย็นเงี้ยเนาะ เพราะยังไงตลาดหุ้นไทยเขาก็ไม่ทำอะไรกันกลางคืนอยู่แล้ว เขาไม่ค่อยลักหลับหรอก ยกเว้นใครประชุมอะไรกันกลางคืน ตรงนี้ก็จะประมาณ 4% ก็จะสูงไปหน่อยนะครับ ก็ลองดูครับว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนครับ รับความเสียหายได้แค่ไหนก็ว่าไปนะครับ มีสัญญาณนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ LALIN ถ้าดูว่าส่วนใหญ่วันนี้เขียวไหมมันก็ใช่นะครับ เพราะตลาดมันเขียวอะ ตลาดภาพรวมมันก็เขียวตัว ตัวที่เขาอยู่ตลาดมาสักพักใหญ่ๆ เขาก็จะขึ้นตามกันอยู่แล้วนะครับ SENA นะครับ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนนะ LALIN เขาขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็โอเคครับ หุ้นปันผลก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ 3% 2% LALIN ไม่ใช่ SENA นะครับ เสนา สักครู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ <coughs> เขาน่าจะมาชน 88.7 เนี่ยนะครับ 88.7 คืออะไรนะครับ ฟิโบนัชชีนะครับ แต่ว่า ฟิโบนัชชีคืออะไร ก็ต้องเรียนกันนะครับหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ฟิโบนัชชีกับหุ้นนะครับ ตรงนี้ week time frame week นะครับ เขาก็ยังไม่ไปไหน ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ นะครับ ก็ รอไปก่อน อันนี้ไม่นับรวมกรณีของคนที่ถือในมืออยู่แล้วนะครับ หมายถึงถือมาจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ย ก็จนถึงตอนนี้ก็คงไม่ได้ขายกันแล้วมั้ง ก็คงรอให้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้า ถือมาจากข้างบนมาขายตอนนี้นี่ก็ เสียเยอะหรือเปล่านะ หรือบางคนตัดใจได้เอาไปลงตัวอื่น อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความเซียนของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ขายตัวนี้ เฮ้ยมันลงอ่ะ ฉันขายตัวนี้อีกตัวนึงกำลังจะขึ้นพอดี ฉันก็ไปขายอีกตัวนึงเลย ก็พาขึ้นไปเลยนะครับ อันนั้นก็ ต้องถือว่า เก่งครับ ต้องเก่งระดับหนึ่ง อันนี้ AI น่าจะตกรถนะครับ เพราะผมเคยวางไว้ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราได้ตัวอื่นมาแล้วเนาะ ก็ อ้าว นี่เขาปิดลงมาตรงนี้เหรอ โอเคครับ ก็ เหมือนเขายัง ไม่ค่อย 4% กว่า เดี๋ยวอันนี้ถึงเวลาต้องย่อย time frame อีกทีนะครับว่า เราควรจะเข้าตรงไหนนะครับ อันนี้เอาเป็นจุดเฝ้าระวังก่อนนะครับ SENA ในกล่องสีชมพูนะครับในกล่องสีชมพูนะครับ ให้เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ 3.36 นะครับ กับ 3.46 นะครับ ราคาแถวๆนี้นะครับ เป็นจุดเฝ้าระวังครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน FMT อะไรเนี่ย ไฟเมทัลเหรอครับ ตัวนี้ ไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยครับ ถ้าตัวไหนเราไม่เห็นสัญญาณอะไรเลย เราก็ปล่อยไปนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายกราฟเทคนิคนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณให้เราเข้าเราก็ ไม่เข้านะครับ ไปหาตัวอื่นนะครับ เพราะเราไม่วัดดวงเราก็ สไตล์ผมจะไม่ค่อยเข้าตามข่าวเท่าไหร่นะครับ เพราะข่าวที่มีก็คืออย่างที่บอกเขาก็เป็นข่าว ที่บอกเราที่แค่อยากให้เรารู้อะ แต่ไอ้ส่วนที่เขาไม่อยากให้เรารู้เนี่ยมันคืออะไร ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตรงนั้นไหมนะครับ เราก็ไม่มีทางทราบได้ โอเคครับ ก็ วันนี้เนาะผมก็เอาพวก หุ้นปันผลสูงนะครับ 7 อันดับ ท็อปๆนะครับ มาให้ดู ปันผล 7% ขึ้นไปครับ ถึง 8% 9% ก็มีนะครับ มาให้ดูแล้วเดี๋ยว ยังไง ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากกด ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดหุ้นดีๆ หรือหุ้นต้นน้ำนะครับ ผมจะพยายามหาหุ้นที่ มีแนวโน้มว่าจะขึ้น นะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นหุ้นในข่าวนะครับ หุ้นตัวไหนที่มีแนว ผมเห็นว่าเขามีแนวโน้มว่าจะขึ้นเนี่ย เราก็จะมานั่งดูกัน นั่งช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ อุตส่าห์ฟังจนจบคลิป แล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ